สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาบอกสูตรรัฐบาล 3 ตัวนะคะ ก็คือปักหลักล่างตัวเด็ดนะคะ ปักหลักล่างตัวเด็ดนี่คือว่ามา 3 ตัวนะคะ มา 3 ตัว สูตรนี้จะให้ใช้หลักร้อยบวกหน่วยบนบวกด้วย 6 นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันนะ แต่ว่าสูตรนี้เรามาแจกให้ฟรีนะ แต่ถ้าใครอยากเข้าห้อง VIP ก็ทักมาได้เลยนะคะ 399 ตลอดชีพนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะสูตรของเรานะคะ อาจจะมืดๆสักหน่อยนะเพราะว่าแสง เดี๋ยวเรามาเริ่มสูตรกันเลยนะคะ เราจะใช้หลักร้อยคือตัวนี้นะคะ บวกกับตัวนี้นะคะ หน่วยบนนะคะ บวกด้วย 6 นะคะ คงที่นะคะ บวกด้วย 6 คงที่ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะคะ2บวก6บวก6เท่ากับนะคะ2บวก6บวก6เท่ากับ4นะคะ เราจะใช้หลักหน่วยนะคะ เท่ากับ24 24เราจะใช้แค่หลักหน่วยคือ4นะคะ นับเพิ่มไปนะคะ5แล้วก็6นะคะ5แล้วก็6เด่นคือ4 5 6เลขที่ได้นะคะ คือมาทั้งสองบนมาบนด้วยนะเบิ้ลเลยนะเนี่ยเห็นไหมแต่ว่าเราจะให้มันมาหลักล่างนะคะ ก็มานะคะ ตัวนี้มา6นะ ต่อมา3บวก4บวก6คงที่นะคะ3บวก4บวก6คงที่ได้13นะคะ3บวก4นะคะ แล้วก็บวกด้วย6เท่ากับ13เราจะใช้แค่เลข3นะคะ3 4เอาเขียนผิดขอโทษด้วย4แล้วก็5นะคะ เลขที่มาหลักล่างนะคะ ปักล่างคือ5นะคะ มานะคะปักหลัก10มาหลักหน่วยล่างเลยนะเนี่ยเสียดายเนาะ แต่ก็มาล่างตามที่สั่งนะคะ คือมาเลข5นะคะ มาเลข5ต่อมานะคะ ต่อมา8บวก2บวก6นะคะ8บวก2บวก6เท่ากับนะคะ16 1 6นะคะ เอาเลขแต่6นะ6 7 8เลขที่มาคือ0เลขที่มาคือ6 3นะคะ6 3มาตัวนี้นะคะ ต่อมานะคะ8บวก5บวก6คงที่นะคะ8บวก5บวก6คงที่นะคะ เท่ากับ19นะคะ เท่ากับ19 8บวก5บวก6คงที่เท่ากับ19เราเอาแต่เลข9นะคะ9 0 1นะคะ901นะคะ มาเลข1นะ โอเคนะคะ3บวก6บวก6คงที่ 3บวก6บวก6คงที่เท่ากับ15นะคะ3บวก6บวก6เท่ากับ15นะคะเอาแต่เลข5นะคะ5 6 7นะคะเลขที่มาคือเลข5นะคะ ปักนะคะปัก นะคะ ต่อมานะคะ6บวก6นะคะแล้วก็บวก6นะคะ6บวก6บวก6นะคะเท่ากับ18 6บวก6บวก6เท่ากับ18นะคะเอาแต่เลข8นะคะ8 9 0นะคะ เดี๋ยว รอบที่จะมานี่นะคะ8 9 0นะและถ้าใครสนใจนะคะ ปัก10บนนะคะปักบนนะคะปักเลขบนนะคะฝากติดตามไว้เลยนะคะถ้าใครติดตามไม่พลาดนะคะแน่นอนจ้าฝากไว้ด้วยนะ